คุณเชื่อไหมว่า ความสกปรกบางอย่างไม่ได้เริ่มต้นจากคราบบนเตา แต่มันเริ่มจากนิสัยที่เรามองข้าม ทุกครั้งที่หยดน้ำซุปกระเด็นลงบนเตา ทุกครั้งที่เราบอกตัวเองว่า ไว้ค่อยเช็ดพรุ่งนี้ คราบเล็กๆเหล่านั้นก็ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ จนวันหนึ่ง มันกลายเป็นรอยไหม้ที่ขัดไม่ออก เราอาจคิดว่าก็แค่คราบน้ำมัน แต่ความจริงคือ มันคือต้นเหตุของสนิม ความเสื่อม และไฟที่ติดติดดับดับๆ ซึ่งกำลังบอกเราว่า เตาของคุณกำลังหายใจไม่ออก แต่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ มีวิธีที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องหันกลับมามองเตาของตัวเองอีกครั้ง วิธีที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมี ไม่ต้องแรง และไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แค่เกลือกำมือเดียว ก็สามารถทำให้เตาแก๊สกลับมาเงาวับเหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ใครจะไปคิดว่า สิ่งที่เราใช้ปรุงรสอาหาร จะกลายเป็นสิ่งที่ “ปรุงชีวิตในครัว” ให้กลับมามีประกายได้อีกครั้ง
คุณเคยสังเกตไหม ว่าครัวของเรามักเริ่มต้นวันด้วยเสียงจุดเตาแก๊ส ไฟสีฟ้าเล็กๆ ที่ลุกขึ้นมา คือสัญญาณของความอบอุ่นในบ้าน แต่ท่ามกลางกลิ่นอาหารและเสียงกระทะ สิ่งเล็กๆ ที่แฝงอยู่ในทุกมื้อ คือคราบน้ำมัน หยดซุปที่ล้นออกมา เศษอาหารที่กระเด็นใส่เตา และละอองไขมันที่ลอยจากการผัดทอด ทั้งหมดนั้นดูเหมือนไม่มีพิษภัย เพราะหลังทำอาหาร เราก็แค่เช็ดเบาๆ แล้วจบ แต่ในความจริง ละอองเล็กๆ เหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน มันค่อยๆ ซึมเข้าสู่ผิวเตา จับตัวกันจนกลายเป็นคราบเหนียว จากใสกลายเป็นสีน้ำตาลอมดำ และเมื่อผ่านความร้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะแข็งตัวแน่น ราวกับถูกหลอมติดไว้กับเหล็ก เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน คราบเหล่านี้จะเริ่มแสดงผลของมัน เตาที่เคยเงา กลับกลายเป็นหม่น ผิวสเตนเลสเริ่มมีรอยด่าง บางจุดเริ่มเกิดสนิม และหัวเตาบางช่องเริ่มติดไฟไม่สม่ำเสมอ สาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่ความเก่า แต่คือความสกปรกที่สะสม เพราะน้ำมันที่ติดอยู่ตามร่อง รวมกับความชื้นในอากาศ จะค่อยๆ กัดกร่อนโลหะทีละนิด จนเกิดสนิมและการเสื่อมสภาพของหัวเตา เสียงจุดไฟที่เคยเบาก็เริ่มดังผิดปกติ เปลวไฟที่เคยนิ่งก็เริ่มกระพริบและติดติดดับดับๆ บางบ้านต้องบิดซ้ำหลายรอบกว่าจะติดไฟ บางคนถึงขั้นเข้าใจว่า เตาเสีย ทั้งที่จริงแล้ว เตาเพียงแค่หายใจไม่ออก เพราะคราบเล็กๆ ที่เรามองข้ามนั่นเอง จนกระทั่งมีคลิปหนึ่ง จากแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง เธอเล่าว่าเตาเก่าของเธอเคยดำไหม้จนแทบดูไม่ได้ แต่วันนี้มันกลับมาเงาวับเหมือนใหม่ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาเคมีราคาแพงเลยแม้แต่นิดเดียว เคล็ดลับของเธอง่ายจนใครก็ทำได้ เพียงโรยเกลือลงบนเตา ใช่ครับ แค่เกลือในครัวธรรมดา แต่ผลลัพธ์กลับทำให้คนทั้งโซเชียลตะลึง ภาพเตาเก่าที่กลับมาสะท้อนแสงได้อีกครั้ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า ความใส่ใจ เพราะบางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราอาจไม่ใช่ของแพงหรือเทคโนโลยีใหม่ แต่อาจเป็นเพียงเกลือเมล็ดเล็ก ๆ ที่เรามีอยู่แล้วในบ้าน แต่ไม่เคยมองเห็นคุณค่า ก่อนที่เราจะพูดถึงเกลือ ยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กัน นั่นคือเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูสองสิ่งที่ทุกบ้านมีอยู่แล้วในครัว แต่น้อยคนจะรู้ว่ามันคือคู่หู้ชั้นเยี่ยมของการทำความสะอาด เบกกิ้งโซดาคือสารด่างอ่อนๆ ที่มีคุณสมบัติสลายไขมันได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนน้ำส้มสายชู คือกรดอ่อนจากธรรมชาติ ที่ช่วยละลายคราบสนิม และขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เมื่อทั้งสองสิ่งนี้ถูกนำมารวมกัน จะเกิดปฏิกิริยาเล็กๆ ที่น่าทึ่ง ฟองฟู่สีขาวจะเริ่มผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ เหมือนโซดาที่กำลังเดือดในแก้วใส และฟองเหล่านั้นเอง คือพลังธรรมชาติที่กำลังทำงานแทนน้ำยาเคมีราคาแพง ขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากเลย เริ่มจากโรยเบกกิ้งโซดาให้ทั่วหน้าเตา โดยเฉพาะจุดที่มีคราบไหม้หรือคราบน้ำมันฝังแน่น จากนั้นเทน้ำส้มสายชูสีขาวลงไปเพียงเล็กน้อย ให้พอเกิดเสียงซู่ และฟองฟู่ขึ้น เมื่อปฏิกิริยาเริ่มเกิดขึ้น อย่าเพิ่งเช็ดหรือขัด ให้ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาที เพื่อให้ฟองเหล่านั้นค่อยๆซึมเข้าไปใต้คราบ แล้วสลายสิ่งสกปรกที่เกาะแน่นมานาน ระหว่างรอให้เตรียมกระดาษทิชชู่ ชุบน้ำหมาดๆหรือผ้าขาวบางหนึ่งแผ่นนำมาคลุมทับไว้บนหน้าเตา เพื่อให้ความชื้นช่วยละลายคราบต่อเนื่อง เมื่อครบเวลา ลองยกผ้าขึ้นดู คุณจะเห็นภาพที่หลายคนไม่เชื่อสายตา คราบที่เคยฝังแน่น เริ่มอ่อนตัว กลายเป็นคราบนุ่มๆ ที่สามารถเช็ดออกได้ง่าย ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องกลัวกลิ่นสารเคมี และไม่ต้องกังวลเรื่องผิวมือระคายเคือง เพราะทุกอย่างมาจากธรรมชาติ เคล็ดลับนี้ถูกนำไปเผยแพร่ในหลายช่องทาง ตั้งแต่รายการแม่บ้านยุคใหม่ในทีวี จนถึงเพจดังใน Facebook อย่างบ้านและสวน และยังมีผู้ทดลองจริงใน TikTok และ YouTube ผลที่ได้ออกมาตรงกัน สะอาด เงา และปลอดภัย หลายคนถึงขั้นพูดว่า ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ใช้ทำขนม จะล้างคราบสนิมได้ดีขนาดนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ เคล็ดลับนี้ไม่เพียงใช้ได้กับเตาแก๊สเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว หรือแม้แต่พื้นผิวสเตนเลสในห้องน้ำนี่คือพลังของของง่ายๆที่ซ่อนอยู่ในบ้าน ของที่เราใช้ทุกวัน แต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีค่า และเมื่อเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูช่วยเปิดทาง สิ่งต่อไปที่จะเข้ามาเสริมทัพก็คือ เกลือ นักล่าคราบธรรมชาติ
หลังจากคราบสกปรกส่วนใหญ่เริ่มอ่อนตัวลง นี่คือช่วงเวลาที่ไม้เด็ดปรากฏขึ้น ขั้นตอนที่ทำให้คนทั้งโลกออนไลน์ตะลึง เพราะสิ่งที่ใช้ไม่ใช่น้ำยาเคมี ไม่ใช่เครื่องมือราคาแพง แต่คือเกลือเม็ดละเอียดที่อยู่ในครัวทุกบ้าน เกลือเป็นของพื้นฐานที่ดูเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับเต็มไปด้วยพลังจากธรรมชาติ เกลือมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังช่วยขัดคราบได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำร้ายพื้นผิวของสเตนเลสหรือเคลือบเตา ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากโรยเกลือบางๆ ให้ทั่วหน้าเตา โดยเฉพาะจุดที่ยังมีคราบไหม้หรือรอยสนิมหลงเหลืออยู่ จากนั้นให้ใช้แปรงสีฟันเก่าที่มีขนอ่อนนุ่ม หรือผ้าฝ้ายเนื้อนุ่ม ค่อยๆ ถูเป็นวงกลมอย่างช้าๆ ไม่ต้องออกแรงมาก เพราะเม็ดเกลือจะทำหน้าที่แทน ระหว่างที่ขัด คุณจะเห็นว่าเม็ดเกลือเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวใสกลายเป็นเหลืองอมน้ำตาล นั่นคือสัญญาณว่ามันได้ดูดเอาคราบสนิม และสิ่งสกปรกที่ฝังแน่นออกมาแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนเห็นเตา หายใจได้อีกครั้ง กลิ่นไหม้กลิ่นอับที่เคยติดครัวเริ่มจางลง แทนที่ด้วยความสะอาดและกลิ่นสดใหม่แบบธรรมชาติ หลังจากขัดจนทั่วแล้ว ให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดซ้ำอีกครั้ง เพื่อล้างเกลือออกให้หมด แล้วตามด้วยผ้าแห้งเช็ดให้สนิท เมื่อมองดูเตาในแสงไฟ คุณจะเห็นเงาสะท้อนที่กลับมาอีกครั้ง เหมือนเตาเก่าถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ สิ่งน่าสนใจคือ เคล็ดลับนี้ไม่ได้มาจากห้องทดลอง แต่มาจากประสบการณ์จริงของแม่บ้านไทยและต่างประเทศ ที่ทดลองแล้วได้ผลจริง ถูกแชร์ต่อกันใน Facebook YouTube และแม้แต่ในรายการโทรทัศน์อย่างแม่บ้านยุคใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลบ้านหลายคนยืนยันตรงกันว่า เกลือคือวัสดุขัดถูจากธรรมชาติที่ปลอดภัยที่สุด ไม่กัดกร่อน ไม่ทำให้ผิวเตาเป็นรอย และไม่ทิ้งสารตกค้างใด ๆ ที่เป็นอันตรายต่ออาหาร เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้เตาอยู่กับบ้านไปอีกนาน จงอย่ามองข้ามเกลือกำมือเล็กๆ นี้ มันไม่เพียงแค่ขจัดคราบที่เห็นด้วยตา แต่มันยังลบคราบแห่งความละเลยในใจเรา เตือนให้เรารู้ว่า ของทุกอย่างหากได้รับการดูแล ก็สามารถกลับมางดงามได้อีกครั้งเสมอ หลังจากขัดเกลือเสร็จเรียบร้อย คราบสกปรกที่เคยฝังแน่นก็หลุดออกเกือบหมด แต่ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการคืนชีวิตให้หัวเตา เพราะหัวเตาคือหัวใจของเตาแก๊ส จุดเล็กๆ ที่ปล่อยเปลวไฟนั้นคือเส้นเลือดของครัวไทยทั้งครัว ถ้ามันตัน ไฟย่อมติดยาก และนั่นคือเหตุผลที่หลายบ้านบ่นว่าทำไมจุดไฟแล้วติดติดดับดับๆ หรือไฟไม่แรงเหมือนเดิม สาเหตุหลักไม่ใช่เพราะแก๊สหมด แต่เพราะคราบน้ำมันหรือเศษอาหารไปเกาะอยู่ตรงหัวเข็มจุดไฟและรูเปลวไฟ จนระบบจุดติดทำงานไม่เต็มที่ วิธีแก้ง่ายกว่าที่คิด เพียงใช้ไม้จิ้มฟันปลายเรียว หรือสำลีก้านจุ่มน้ำเล็กน้อย ค่อยๆทำความสะอาดรูรอบหัวเตาอย่างเบามือ อย่าขูดแรง เพราะจะทำให้รูเปลวไฟบิดเบี้ยว ขัดเพียงให้สิ่งสกปรกที่อุดตันหลุดออกก็เพียงพอ เมื่อเสร็จแล้วให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด บิดหมาดๆแล้วเช็ดหน้าเตาทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเกลือ หรือเบกกิ้งโซดาหลงเหลืออยู่ จากนั้นใช้ผ้าแดง เช็ดตาม หรือจะปล่อยให้แห้งเองในอากาศก็ได้ แล้วจึงถึงเวลาทดลอง จุดไฟ เสียง ติ๊ก ดังขึ้น ก่อนที่เปลวไฟสีฟ้าเข้มจะลุกขึ้นอย่างนิ่งและสม่ำเสมอ ไม่มีสะดุด ไม่มีแสงส้ม ไม่มีควันดำอีกต่อไป เตาที่เคยเฉา กลับเปล่งแสงสดใสราวกับเพิ่งซื้อใหม่ แสงไฟนั้นสะท้อนอยู่บนผิวเตาที่เงาวับ เหมือนบอกว่า ฉันกลับมาแล้ว และในวินาทีนั้นเอง แม่บ้านหลายคนบอกว่ามันให้ความรู้สึกแปลก ความภูมิใจเล็กๆ ที่ไม่ได้มาจากการซื้อของใหม่ แต่มาจากสองมือที่ลงแรงดูแลของเก่า ให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เตาที่สะอาดขึ้น แต่บรรยากาศในครัวก็เปลี่ยนไป กลิ่นไหม้หายไป เหลือเพียงกลิ่นสะอาดอ่อนๆ ความสว่างของเปลวไฟสีฟ้าดูเหมือนจะทำให้อาหารอร่อยขึ้น และใจของคนทำอาหารก็สบายขึ้นอย่างบอกไม่ถูก บนโลกออนไลน์ภาพเตาแก๊สที่กลับมาเงางามจากมือแม่บ้านธรรมดา กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วประเทศ มีทั้งคอมเมนต์ชื่นชม แชร์ต่อ และขอบคุณ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของคราบบนเตา แต่มันคือเรื่องของความตั้งใจในชีวิตประจำวัน เตาแก๊สอาจเป็นเพียงของใช้ แต่เมื่อมันกลับมาหายใจได้อีกครั้ง หัวใจของเจ้าของก็ดูเหมือนได้หายใจตามไปด้วย เมื่อเปลวไฟสีฟ้ากลับมาลุกนิ่งอีกครั้ง เตาที่เคยหมองก็ส่องแสงเงาวับ และครัวทั้งครัวเหมือนได้รับลมหายใจใหม่อีกครั้ง หลายคนอาจคิดว่าเรื่องการทำความสะอาดเตาแก๊สเป็นแค่เรื่องเล็ก แต่แท้จริงแล้วมันคือภาพสะท้อนของวินัยในชีวิตประจำวัน เพราะทุกคราบที่เกาะเตาคือร่องรอยของความละเลยในแต่ละวัน เรามักปลอบใจตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ จนเวลาผ่านไป มันกลายเป็นสิ่งที่ล้างยาก และเมื่อถึงวันหนึ่ง เราก็ต้องใช้แรงมากขึ้น เสียเวลา เสียพลัง เพื่อแก้สิ่งที่น่าจะจัดการได้ตั้งแต่แรก แต่ในวันที่เราหยิบผ้า หยิบแปรง และโรยเกลือลงบนเตา เราไม่ได้กำลังทำความสะอาดเครื่องใช้ เรากำลังฝึกทำความสะอาดใจของเราไปพร้อมกัน เกลือเม็ดเล็กๆ ที่ขัดคราบไหม้ออกทีละนิด เหมือนการขัดเอาความหม่นในใจออกไปทีละชั้น เสียงแปรงสีฟันเก่าที่ถูเบาๆ ไม่ใช่แค่เสียงของการทำความสะอาด แต่มันคือจังหวะแห่งความสงบ เมื่อมองเตาที่สะอาด ไฟที่ลุกนิ่ง และกลิ่นหอมของครัวที่กลับมา เราจะรู้ว่าความเรียบง่ายนี่แหละ คือความสุขที่แท้จริงของบ้าน เพราะบ้านที่สะอาดคือบ้านที่มีชีวิต และคนที่รู้จักดูแลสิ่งเล็กรอบตัว ก็มักจะเป็นคนที่รู้จักดูแลใจของตัวเองด้วยเช่นกัน ทุกครั้งที่คุณลงมือขัด ล้างหรือเช็ด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ จงคิดว่านี่คือการให้ความเคารพกับสิ่งที่เรามี ให้คุณค่ากับแรงของตัวเอง และขอบคุณของใช้ทุกชิ้นที่อยู่เคียงข้างเรามาเสมอ เตาแก๊สที่สะอาดไม่ได้แค่ทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่มันทำให้เราทำอาหารด้วยใจที่ผ่อนคลายมากขึ้น และในความเงียบหลังเปลวไฟนั้น เราจะได้ยินเสียงบางอย่างเบาๆ เสียงของใจที่สงบ เพราะสุดท้ายแล้วความสะอาดไม่ใช่แค่เรื่องของคราบบนเตา แต่มันคือการขัดเกลาใจให้ใส สงบ และพร้อมเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน เรื่องราวนี้จบอย่างเรียบง่าย แต่ทิ้งไว้ซึ่งพลังเล็กๆ ให้เราได้จำว่า ความใส่ใจในสิ่งรอบตัว คือจุดเริ่มต้นของความสงบในใจเราเอง บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนบ้านของเราอาจไม่ใช่ของใหม่ราคาแพง แต่มันคือความใส่ใจที่เราลงมือทำในทุกวัน เกลือเม็ดเล็กๆ ที่เราหยิบมาโรยบนเตา อาจดูเหมือนไม่มีค่า แต่เมื่อมันได้ขัดคราบไหม้ให้หายไป สิ่งที่สะอาดขึ้นไม่ใช่แค่เตาแก๊ส แต่คือใจของเราด้วย ทุกหยดเหงื่อที่ลงแรงเช็ด ทุกคราบที่เราขัดออก คือการเรียนรู้ว่า ความสะอาดไม่ใช่เพียงเรื่องของสิ่งของ แต่มันคือการฝึกใจให้ละเอียด อดทน และไม่ละเลยสิ่งเล็กน้อย เพราะเมื่อบ้านสะอาด ใจเราก็สงบ และเมื่อใจสงบ ชีวิตทั้งชีวิตก็จะสว่างขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ในความธรรมดาของเกลือ มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ มันไม่ได้แค่ทำให้เตาเงา แต่มันทำให้เรารู้ว่าของทุกอย่าง หากเราใส่ใจ มันก็จะกลับมามีค่าได้อีกครั้ง และนั่นแหละคือความงามของชีวิตที่แท้จริง ขอให้ทุกครัว ทุกบ้าน อบอวลไปด้วยกลิ่นแห่งความรัก แสงไฟแห่งความอบอุ่นใจ และความสะอาดจากใจที่ใส่ใจในทุกวัน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ที่จะพาคุณไปพบเคล็ดลับเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตประจำวันให้กลายเป็นแรงบันดาลใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ